โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่เกมคิวเช่นเคยนะครับ โดยในวันนี้นะครับแอด9ก็ได้รับ request นะครับจากผู้ชมทางบ้านนะครับผมว่าอยากให้ทำในส่วนของ enhancement นะครับ remake หน่อยนะครับผมเพราะว่าคลิปเก่านะมันนานแล้วนะ ก็วิธีการดูนะครับว่าคลาสไหนหลอมอะไรนะครับ เปิดที่กระเป๋าขึ้นมานะครับ ไปที่คลาสนั้นนะครับ ดูว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันให้หลอมว่าอะไรอย่างเช่นอันเนี้ยมันบอกว่าให้หลอมเป็นไฮบริดนะครับก็หลอมไฮบริดไปเลยนะครับคลิปมีเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ADMINKAO Store.
หยอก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 นะครับ <laughs> ก็หยอกหยอกนะครับผมก็มันถ้ามันสั้นแค่นี้นะครับ ก็มันก็จะสั้นเกินไปเนาะก็แอดเก้านะครับได้นำนะครับข้อมูลนะขออนุญาตจากลุงหมีนะครับผมที่เป็นคนที่เขาทำข้อมูลนะในบล็อกของเขานะครับแอดเก้าได้ไปขออนุญาตจากลุงหมีมานะครับเพื่อที่จะมาทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า บล็อกของลุงหมีนะครับเขียนอะไรกันบ้างดีกว่า เรื่องการหลอม enhancement นะครับเรามาดูในส่วนของค่า stat ก่อนแล้วกันนะครับ ค่า stat เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 6 หัวข้อหลักๆนะครับผม หนึ่งก็คือ strength นะครับผมก็คือการเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานนะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาส critical นะครับสำหรับสายกายภาพนะครับผม สองนะครับ intellect นะครับหรือ int นะครับผมก็คือการเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์นะครับและเพิ่มความเร็วในการ re skill ให้กับสายเวทนะครับสามนะครับ endurance นะครับ endurance เนี่ยก็จะเพิ่มเลือดสูงสุดให้กับทั้งสองสายนะครับผม สี่นะครับ dexterity นะครับ dexterity เนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วในการ re skill นะครับความแม่นยำนะครับและการหลบหลีกให้กับสายกายภาพครับแต่จะเพิ่มเพียงโอกาสหลบหลีกนะครับให้กับสายเวทเท่านั้นนะที่ถ้าหลอม ที่มีเกี่ยวกับพวก dex นะครับผมต่อไปนะครับก็คือส่วนของ wisdom นะครับ wisdom เนี่ยก็คือเพิ่มความแม่นยำนะครับโอกาส critical นะครับและการหลบหลีกให้กับสายเวทนะครับ แต่เพิ่มเพียงการหลบหลีกแก่สายกายภาพเท่านั้นนะครับผม ต่อไปนะครับ stat สุดท้ายนะก็คือ lucky นะครับ lucky เนี่ยก็คือจะเพิ่มโอกาสโจมตีสูงสุดให้กับอาวุธเหวี่ยงครับและเพิ่มความรุนแรงให้กับการโจมตีแบบ critical นั่นเองนะ มาดูในส่วนของ fighter กันก่อนดีกว่านะครับ fighter เนี่ย ว่ามันบวกค่าอะไรกันบ้างนะครับ fighter ครับบวกในส่วนของ strength นะครับ endurance นะครับแล้วก็ dexterity นะครับ โดย fighter นั้นครับก็ จะเป็นแบบหลอมสายกายภาพนะครับ ส่งผลให้โจมตีแบบไม่คีนะครับ แรงขึ้น มีพลังชีวิตเพิ่มมากขึ้น เพิ่มความแม่นยำและหลบหลีกเล็กน้อยครับผม มาดูในส่วนของ Thief กันบ้างดีกว่านะครับ Thief นะครับก็จะเน้นค่าของ dexterity นะครับ แล้วก็ strength นะครับ แล้วก็ endurance นะครับ ก็คือจะเพิ่มอัตราการหลบหลีกและความแม่นยำ ความเร็วในการ re skill แก่สายกายภาพ เพิ่มพลังชีวิตและพลังโจมตีปกติเล็กน้อยนะครับผม มาดูในส่วนต่อไปนะครับก็คือ Wizard นะครับ เน้น int นะครับ เน้นintellect นะครับ แล้วก็ wisdom นะครับ แล้วก็ lucky นะครับผม ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีด้วยเวทนะครับ เพิ่มความเร็วในการ re skill ให้แก่สายเวท เพิ่มความแม่นยำ โอกาส critical และความรุนแรงในการ critical เล็กน้อยครับผม ต่อไปนะมาดูในส่วนของ Healer กันบ้างดีกว่านะ Healer เนี่ยก็จะเน้นค่า Intellect นะครับ แล้วก็ Endurance แล้วก็ Wisdom นะครับ เพิ่มพลังโจมตีด้วยเวทนะครับ เพิ่มความเร็วในการ re skill แก่สายเวท เพิ่มพลังชีวิตครับผม ต่อไปนะมาดูในส่วนของไฮบริดกันบ้างดีกว่านะครับไฮบริดนะครับ เน้นค่าเฉลี่ยค่าสำคัญนะครับ ใช้กับสายที่เป็นกึ่งกายภาพนะครับ เพราะว่าตัวของไฮบริดเนี่ยมันจะบวกทั้งstrength แล้วก็ intellect ด้วยนะครับ ผมก็คือบวก ทั้ง 2 เลยนะครับ ทั้ง 2 สายเลยนะครับ ค่าไหนที่เป็นเกี่ยวกับ damage กายภาพด้วย damage เวทด้วยนะครับ หรือเป็น skill กายภาพและ skill เวทเนี่ยหลอมไฮบริดได้เช่นกันนะครับ ต่อไปนะมาดูในส่วนของ Lucky นะครับ Lucky นะครับก็จะเน้นค่า luck และค่าอื่นๆ เล็กน้อยนะครับผม เพิ่มโอกาสโจมตีสูงสุดให้กับอาวุธเหวี่ยง และเพิ่มความรุนแรงให้กับการโจมตีแบบ critical นะครับ โดยนะครับคิดความแรงจาก strength ฉะนั้นนะครับสายกายภาพมักจะหลอมสีนี้ได้ มีประสิทธิภาพมากกว่าสายเวทครับผม ต่อไปนะครับ Spell Breaker นะครับ Spell Breaker เนี่ยก็จะเน้นค่า Intellect นะครับ Wisdom นะครับ แล้วก็ Endurance นะครับ เพิ่มแรงโจมตีด้วยเวท เพิ่มความเร็วในการ re skill ให้แก่สายเวท เพิ่มความแม่นยำ โอกาส critical และพลังชีวิตครับผม ต่อไปนะครับผมเรามาดูในส่วนของวิธีการดูนะครับว่าคลาสนี้ เป็นสายอะไรนะครับ เป็นกายภาพหรือเป็นเวทหรือเป็นไฮบริดนะครับยกตัวอย่างอย่างของไอ้เก้าเนี่ยตอนนี้ใช้เป็น Legion Revenant นะครับ เปิด Stat Overview นะครับดูกดตามมันก็ได้เลยนะ ตรงนี้เลยนะครับ สังเกตได้ว่าตัวของ Legion Revenant เนี่ย สังเกตตรง Intellect กับ Strength นะครับ Intellect เนี่ยจะมีค่าที่มากกว่าตัวของ Strength นะครับ ก็แสดงว่าตัวของ Legion Revenant เนี่ยเป็นคลาสสายเวทนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของChaos Avenger บ้างดีกว่านะครับ Chaos Avenger เนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าตัวของ Strength นะครับมีค่ามากกว่าตัวของ Intellect นะครับ ซึ่งก็หมายความว่า Chaos Avenger นั้นเป็นคลาสสายกายภาพนะครับ และสุดท้ายนะครับตัวอย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวของ Archpaladin นะครับ สังเกตได้ว่า ค่า Strength นะครับ แล้วก็ค่า Intellect เนี่ยมีค่าที่เท่ากันนะครับ ซึ่งก็หมายความว่า คลาสของ Archpaladin เนี่ยเป็นคลาสสายไฮบริดนะครับ ก็คือกึ่งกายภาพแล้วก็กึ่งเวทนะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้เนาะวิธีการดูว่าคลาสไหนเป็นสายอะไรนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ ว่าแต่ละสายเนี่ยหลอมอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้คืออยู่ที่การใช้งานนะ ไม่ได้แนะนำว่าแบบต้อง fix ว่าคลาสนี้ต้องหลอมอันนี้เท่านั้นไม่ใช่นะครับ อยู่ที่การใช้งานของคนดูเลยนะครับผมเพราะว่า แต่ละคลาสเนี่ยคนดูใช้งานมันไม่เหมือนกันเนาะบางคนจะใช้คลาสนี้ไปทางแท้งนะครับถึกๆก็จะเป็น fighter นะครับบางคนจะใช้คลาสเนี้ยผมอยากทำ damage ก็จะไปทาง lucky นะครับมันแล้วแต่คนใช้เนาะมัน fix ให้กันไม่ได้นะครับอยู่ที่เราจะเลือกว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะครับผมก็อย่างเช่น fighter เนี่ย ก็ตัวอย่างนะครับก็อย่างเป็นอย่างเช่นVHL นะครับ Chaos Avenger นะครับ ที่ต้องการหลอมเลือดนะครับที่การหลอมเลือดเฉยที่การได้เลือดนะครับต้องการเลือดเยอะๆนะครับก็จะเป็น fighter นะครับหลอม fighter ก็จะดีนะครับ ต่อไปในส่วนของ Thief กันบ้างดีกว่านะครับ Thief ก็จะเน้นทางหลบหลีกและความแม่นยำเนาะ หลักๆก็ตัวอย่างนะก็อย่างเช่นยามิโนโรนินนะครับ Sword Master นะครับ Chrono Assassin นะครับ ที่จะเป็นคลาสที่สายหลบหลีกสาย พิ้วๆนะครับก็จะเป็นหลอบเป็น Thief นะครับหลบเก่งๆนะครับ ต่อไป Wizard นะครับ Wizard ก็อย่างเช่นRevenant นะครับผม Mage นะครับ ที่จะหลอมไปทาง Wizard นะครับพวกคลาสเวทต่างๆเนาะต่อไปนะในส่วนของ Healer นะครับ Healer เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Fighter เลยนะครับก็คือจะเน้นเลือดนะครับแต่จะเป็นของสายเวทนะครับเพราะ Fighter เนี่ยเป็นเน้นเลือดแล้วก็เป็นของสายกายภาพเนาะเช่น Oracle Lord of Order นะครับDragon of Time อะไรอย่างเงี้ยที่อยากได้เลือดนะครับแล้วก็ เป็นเกี่ยวกับเวทก็ไป Healer ได้นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของไฮบริดนะครับไฮบริดก็จะเป็นค่าผสมเนาะก็จะมี บวกทั้ง ของกายภาพแล้วก็ของเวทมนต์ด้วยนะครับก็อย่างเช่นนะครับ Arch Paladin นะครับ หรือเป็นตัวของ Death Knight นะครับไม่ใช่ Death Knight Lord นะ Death Knight ธรรมดานี่นะ Death Knight เนี่ยก็จะมี skill ที่เป็นของกายภาพแล้วก็เวทมนต์นะครับก็หลอมไฮบริดก็จะดีนะครับ แล้วก็ตัวของปฏิทิน2016นะครับ หลอมไฮบริดก็ได้เช่นกันนะครับ เนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับมาดูในส่วนของ Lucky กันบ้างดีกว่านะครับ Lucky เนี่ยคือจะเป็น enchantment ที่หลอมทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับผมก็ จะเน้นนะครับเน้นไปทาง critical นะครับก็หลอมได้เยอะแยะเลยนะครับที่อยากได้ critical อยากแรงๆเนี่ย VHL ก็หลอมได้นะ Chaos Avenger ก็หลอมได้เช่นกันนะครับหรือคลาสต่างๆเลยนะที่เน้นอยากเน้นคีนะครับผมก็ Lucky เลยนะครับแนะนำเลย ต่อไปนะในส่วนของ Spellbreaker นะครับ Spellbreaker เนี่ย หลายคนจะสงสัยพี่ Spellbreaker มันดีเหรอครับผม ว่า Wizard จะดูดีกว่านะอะไรเงี้ย ข้อแตกต่างแล้วกันนะครับข้อแตกต่างระหว่าง Spellbreaker กับตัวของ Wizard นะครับ แล้วเขาจะสงสัยนะเรื่องของ Spellbreaker กับตัวของ Wizard นะครับเพราะมันเป็นหลอมเวทเหมือนกันเนาะ และมันแตกต่างกันไม่มากสักเท่าไหร่นะครับ อย่างของ Wizard เนี่ย ถ้า ไอ้ก้าวก็แนะนำนะครับไอ้ก้าวแบบขออธิบายคร่าวๆแล้วกันนะ Wizard ก็จะเน้นไปทางแบบ คลาสไหนที่เป็นคลาสเวทแล้วก็มี skill ที่เพิ่ม cri ให้กับตนเองนะครับก็หลอม Wizard ไปได้เลยนะครับส่วนคลาสไหนที่เป็นคลาสเวทเนี่ยเราไม่มี skill เพิ่มอัตรา critical นะครับก็แนะนำให้เป็น Spellbreaker นะครับอย่างเช่น Oracle ครับ Shaman นะครับ เพราะว่าเวลาเราเล่นคนเดียวอย่างเงี้ย เราก็จะไม่มี cri เนาะโอกาสตีติด cri เราน้อยนะครับเราหลอมเป็น Spellbreaker ก็จะช่วยให้เรา ตีติด cri ได้ง่ายมากขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ๋อเสริมนิดนึงนะครับในส่วนของ อัตราหลบหลีกของคลาสเรานะครับ ดูได้ตรงไหนนะดูได้ตรง evasion change นะครับผมตรงนี้เลยเห็นไหมตรงนี้จะมีบอกโอกาสนะครับ เช่นโอกาสอัตราหลบหลีกเนี่ยของ Shadow Ranger ของ S9 เนี่ยจะมี 22.54% นะครับ สมมุติอาจจะไม่ได้เอายามิมานะ สมมติเป็น Revenant แล้วกัน สังเกตว่า เนี่ย 22.53 นะ ก็คืออัตราหลบหลีก แต่ถ้าเรากด skill buff เนี่ยที่มันเพิ่มอัตราหลบหลีกให้กับตัวเราเนี่ย 30%เนี่ยมันจะเพิ่มเป็น 52 เห็นไหม ซึ่งเวลาศัตรูตีเราเนี่ย นี่ค่าตรงนี้คือค่าหลบหลีกเนาะ มันจะตีเราแค่แบบ 50%นะ ก็คือสุ่มเลยนะ 52%คือเราจะหลบหลีกได้นะครับ อีก 48%ก็คือ มันอาจตีเราโดนนะครับประมาณนั้นแล้วกันเนาะ อันนี้คือเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ สรุปนะครับ สรุปส่งท้ายนะครับ ก็อยู่ที่การใช้งานนะครับแอดก้าจะไปบอกควิกให้ทุกคนใช้สีม่วงตามแอดก้าอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะครับ อยู่ที่การใช้งานเลยนะครับ แต่ละคนมันใช้งานไม่เหมือนกันเนาะ บางคนอยากจะใช้เลือดบางคนอยากจะเน้นกายภาพบางคนอยากจะเน้นเวทมนต์อะไรเงี้ยบางคนอยากจะเน้นคีนะครับก็แล้วแต่คน ต้องการใช้ละกันนะครับผมอยากหลอมอะไรก็หลอมนะครับประมาณนั้นเลยเนาะ โอเค สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอบคุณ ลุงหมีอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่อนุญาตให้แอดก้านะครับนำข้อมูลในบล็อกของลุงหมีนะครับ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ส่วนใครอยากไปติดตามผลงานลุงหมีอื่นๆนะครับ ก็กดลิงก์ได้ใน description นะครับ ในคอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับ ก็กดเข้าไปดูผลงาน ต่างๆของลุงหมีได้นะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็ยังตามแล้วก็ดูเรื่อยๆนะครับ เสมอๆนะครับผมก็อยากให้ก็ทำคลิปดีๆแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด subscribe ก็ด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ